โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผม KAPO Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาสุ่มแชทโลกกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็กด rank ใหญ่นะครับ ดูที่ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่ายังไงก็ที่หนึ่งอยู่ชัวร์แชมป์โลกแชมป์โลกแชมป์โลก ไป คัดคนเลยเฮ้ย rank แดงอย่างนี้ ไปเลย let's go ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าหาห้องเจอผมจะกลับมาใหม่ ตอนนี้ก็หาห้องไม่เจอต้องเปลี่ยนเป็นสี่สี่ใช่ไหมน้อง
ใช่ เอาไป โอ้ย เพื่อนห้าสิบดาวโอ้ย
โอ้ยห้าสิบดาวเลยเหรอ
แล้วแล้วแชท แล้วแชทโลกของเราห้าสิบดาวเฉย
A few moments later.
โอเค ตอนนี้เจอห้องไปที่เรียบร้อยแล้ว เจอใครอยากรู้เหมือนกัน
โอ้
โอ้ยเจอรุ่นใหญ่เนี่ยเนี่ย
เกมนี้ชนะยังไงวะ
ถ้าเราแพ้นี่กากนะ
ไม่กากหรอก
กากดิ
พี่ผมตึงให้พี่ผมแบกเนี่ยพี่เบอร์หนึ่งเนี่ยตึงกว่าผมเยอะ
เอาดี งี้ต้องแบกแล้วปะ
เออ อะไรนะ
อย่างนี้ต้องแบกแล้วปะ
ใช่ใช่ เรียกแบกกันนะ อะไรดิ
เอาดิ เอาดิ พี่ปัดมาแล้ว
ลุกมันลุกมันลุกมันสวยช่วยช่วยช่วย
อีกตัวจะดาว
นี่นี่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ไป ตัวไกลตัวไกลตัวไกล
ดาวสอง
นี่ตัวไกลตัวไกลเพื่อน เจ็บเจ็บเจ็บ ตาย
สวย
นิ่มจังวะ
สุดยอดครับ สุดยอดครับ หนึ่งแต้มชิวๆอะ ทำไงวะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไม่ รู้เลยเอ็มเคปา
มันโชคดีเฉยอะ อุ้ย ไม่น่าใช่ละ
เดี๋ยวมา เอ็ดเอ็ด
อุ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว ในบ้าน ในบ้าน สวยพี่เองตึงยังวะ
บอกแล้วตึงกับผมอีก
หลัง หลังเสาอีก หลังเสาอีกตัวนึงติ
มาได้มาได้
ปาม สวยล่วงล่วง
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงพี่ ตรงพี่ ล่วง
สวย
มาดิวะ มาเลยดีกว่าวะ
ช่วยช่วย
ขอบคุณนะ
สองศูนย์แล้วชิวๆอะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
Hooray! That was fast! Just like me.
ตัวก้นว่ะแบบจีน
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
ไอ้ดอกนี้เลยเนี่ยตัวก้นเนี่ย ไม่ใช่ปืนเนี่ยปืนแต่
สวยชิว เขาชื่ออะไรวะพี่เองอะ
ที่ผมชื่อเฟียส
พี่เฟียส
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ใช่ ห้าห้า
หลัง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 ฐานมันมี ซ้ำซ้ำ
ไม่ได้ สวยเล่นเลย
ปาดไปเล่นเลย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 
สวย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 
สวยแล้วสองแล้วแล้วสองแล้วแล้วสองแล้ว
Blood.
เดี๋ยวพี่ซ้ำก่อน เพื่อนมันเนี่ย
บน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  บนบนตัวหนึ่งบนตัวหนึ่ง
ช่วยด้วย
เพื่อนเพื่อนเจ็ดลูก เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ช่วยด้วย
โอ้ยไม่เก็บไอ้หรอก
Double kill.
สวยจัด สามศูนย์แล้วครับ
ขอบคุณนะ
ขออนุญาตเลย
Hooray! That was fast.
ของอยู่นี่
Just ของอยู่นี่
ขอของหน่อย
ใครซื้อให้นี่หล่อเป็นคนหล่อมากเลยนะ
ของอยู่นี่
พี่ไม่หล่ออ่ะ พี่ขี้เหร่
ขอบคุณนะ
สวยเฮ้ยพี่ผมหล่อนี่ไงได้แล้วตกบนก่อนก็ได้พี่เนี่ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เออ
ช่วยด้วย
เจ็ดลูกมันแบบพี่ผมเนี่ย
เลือดไหลเลย
ว้าย
ขอบคุณนะ
อะไรวะผมไม่เข้าใจ
มันคมเหรอ
ไม่รู้ผมตัวโตเฉยเลย
First
ฮะ
Double kill.
โดนยิงตีน
ดูดูกันได้นะดูดูดูกันได้ว่าพี่ผมนะ ผมไม่ได้ผมไม่ได้อวยแต่ผลงานนี้
เฮ้ย ดูแต่ตาวาจาไม่ต้องวะ
นี่ไงตัวดิเพียตัวดิ่เพียเพียตัวดิครับเพียเพียตัวไปเพีย
นี
ตัวตัวตัวเพีย
เรียบร้อยกดอันติสวน ตึงมือ
เอาแล้วม้วนม้วน
เบิกเบิก
โอ้ย
เบิกเบิก
ตาย โอริออนเดี๋ยววันนี้ต้องโอริออนใช้แล้ว
ขวามาขวามา เฮ้ย เบิกเบิกเฮ้ย
Kill.
นี่ไง
เอาดีแล้วดุจัดไงแล้วตาแรกก็ชนะไปนะครับไปดูตาต่อไปกันเลย รอเจอห้องนะครับวัยรุ่น ไปกันต่อ
สิบ
มาตอนนี้เจอห้องไปที่เรียบร้อยแล้ว
มาถึงห้องแล้ว
เจอห้องแล้วเจอห้องแล้วเจอใครวะ
ตอนนี้เหมือนตอนนี้ตอนนี้ทางเราได้
เจอแจ็คแมคโคร
ตอนนี้ทางตอนนี้ทางเราได้เปลี่ยนสกิลเป็นโอเรออนโอ้ตอนนี้เจ๊แมคโครครับเจ๊แมคโครควายลูกมันเย้
แจ็คแมคโคร มาดูดิว่าเราจะไหวกับตีแจ็คแมคโครไหม เจอแจ็คแมคโครตานี้น่าจะเดือดน่าดู อุ้ยดีนะปัดไว้
ตาม
ดูกาโปกาโปมาแล้วกาโปมาแล้วกาโปมาแล้ว กาโปมาแล้วกาโปมาแล้วกาโปมาแล้ว
ช่วยด้วย
กาโปมาแล้ว
นะ
อยู่ไหนอยู่ไหนตัวท้ายกาโปจะเก็บเอ็ดกาโปจะเก็บเอ็ด
หลังอะ
อ้าวกาโปไม่ได้เอ็ด
ขอบคุณนะ
ไก่ไง
คือกาโปจะเก็บเอ็ดไง คือไม่ให้เลยไง
ไก่ไง
ซื้อหน่อยดิ
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
มีอีกปะมีอีกปะ
ไม่มีแล้ว
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
นี่ไงกดโอเลออนได้อะไรอย่างเงี้ย
หากินเพื่อนหน่อย หาขึ้นแล้ว หานี่นี่ ดันดิดันดิ
อุ้ย
อ๋อ อะไร
ก็ดูดิมันลืมขนาดเนี้ย
ดูดูดู
เอาแล้วปาดเหนือเมคาปาดเหนือเมคาว่ายังไง แล้ววิ่งลงมายังหวะนี้
ป่าน
ไงครับ
วิ่งลงมาแล้วป่านเหนืออเมริกา
เอาไม่ไม่เมื่อกี้ไม่เห็นนะเสื้อขาวอะ เอเป็นเห็นปะเห็นเป็นพี่ปะเสื้อขาวอะ ตอนนี้ปาดเหนือเมคาวิ่งลงมาเสื้อขาวอยู่ใต้บ้านอะ
ไป
เรียบร้อยแล้วปาดเหนือเมคาล้มไปแล้วนี่เสื้อขาวเนี่ย แล้วเหลือเพื่อนที่สุ่มจากจากชั้นโลกแล้วว่าไงยิงไปเบิ่มเบิ่มเบิ่มตายว่ะหู โอ้โห โอ้โห พ่ายแพ้ไปนะครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แล้วมันสำรวจด้วยว่ะคุณ
เอาไงดีวะเอาไงดีวะ
เราต้องทำยังไงดีครับมันสำรวจอย่างนี้
อย่างนี้คือเสียไม่ได้นะเสียไม่ได้เลย อย่างนี้ต้องมินิอูซี่แล้วก็เข้าไปเก็บหมดละ
ขอของหน่อย
อุ้ย
เอ้า โอ้
ไม่ไม่มันมันมันมากลางถนนมาตรงบ้านเราอะอย่างไวอะ
ไม่ได้
ปั่นเดี๋ยวมีใครมาแล้ว
ขอบคุณนะ
แล้วแล้ว
First blood.
กลางถนนมีกลางถนนแน่
ไป
สวยสวย อีกตัวหนึ่งน่าอยู่แถวแถวนั้นน่ะมันซุ่มอ่ะ
แม่แม่ก็มัน
เห็นละเห็นละ ล่วง
สวย บ้านอเมริกา
ปาดเหนือ
ชื่ออย่าง
ปาดเหนือราชา
ชื่ออย่างได้ ชื่ออย่างได้บ้านเหนืออเมริกา
ได้จัดอ่ะ ก็ดึมดึมดึมเอเดบอยเดสดึม คือมันยิงทะลุไอ้ดอกได้ปะเนี่ย
ยิงได้แต่ว่าใจดอกขึ้นยังไม่ชนะ
ทำไมมันยิงได้วะตอนตอนที่เล่นตอนนี้ยิงไม่ได้เลย
ไก่ไง เฮ้ยหลังแล้ว
สวยสวย ลวก
ยิงหน่อยยิงหน่อย
อื้อ
ถ้าเพนะ
ถ้าแพ้นะตบปาดเหนือเมคาได้เลย
ตัวปั่นนะไม่ใช่เลยวะ ไอ้กาโป้
หนึ่งหุบปากไปก่อนดิ ราชาจะเล่นกันเนี่ย
โอ้คุณมาจุด
โอ้
เฮ้ยเพื่อนยิงมานี่เก็บแล้ว หลังหลังเข้าพี่ เลยเอ็กเลยเอ็กเลย
Double kill.
เมียมีค่ะ
ปาดเหนือราชา
ขอบคุณนะ
แล้วยิงยังดุครับ
โอ้ยหน่อยดิ
ของอยู่นี่ ขอของหน่อย
ไม่มี
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไม่มีตังค์
ไหน
ขอบคุณนะ
เนี่ยเห็นไหมก็กองอยู่ไหนเฮ้ยเห็นปะเนี่ยเห็นปะเนี่ยตาบอดหรือไง
ก็
เดินโดนโบ
เออทำไม
จุงใบมา จุงบิงบอ
แล้ว ตอนนั้นไม่ข้ามอยู่นั้น สิบบาท
มันอ้อมโลกเฮ้ยมันอ้อมโลก
เฮ้ยทำไมวะ เรา ตายตายแล้วเหรอ
เมาหลอนเลยเมาแม่งหลอน เมาหลอน คนเห็นเหมือนผมใช่ไหม แล้วถ้ากูเป็นแพ้นะผมจะตบให้หัวหลุดเลย บ้างบ้างบ้าง สวย
Kill.
แล้วเพื่อนรักแต่ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ เจอกันคลิปหน้า